สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมในช่อง linerangers นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตกิลด์วอร์กันนะครับ ตอนนี้สาขา 4 ได้นะครับ สมัครไปแล้วนะ ได้สมัครกิลด์วอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูทีมกันก่อนเนาะ โอเค กิลด์วอร์ ได้จัดทีมครบแล้วนะครับ รออีก 10 ชั่วโมงเนาะ มา เรามาดูป้อมที่ 1 กันก่อนนะครับ ว่ามีใครอยู่เนาะ ป้อมที่ 1 นะครับ น้องบูบูนะครับ น้องบูบูอยู่ป้อม 1 เนาะ ป้อมที่ 2 นะครับ ป้อมที่ 2 นะครับ จัดทีมป้องกันไว้เลยนะครับ แพ้ชนะไม่เป็นไรเนาะ ขอได้วอลก่อนนะครับ ทีมเราพัฒนากันได้นะครับ ป้อมที่ 3 นะครับผม เราไปดูป้อม 4 ต่อนะครับ ป้อมที่ 4 นะครับ จัดทีมป้องกันไว้ก่อนเลย โอเค ป้อมที่ 5 นะครับ โอเค ป้อมที่ 5 นะครับ จัดทีมป้องกันเรียบร้อย ต่อไปป้อมที่ 6 นะครับ โอเค ป้อมที่ 6 อุ้ย ป้อมที่ 6 เริ่มตึงแล้วนะ เริ่มตึงแล้วนะ ป้อมที่ 7 ของผมเองนะครับ ดูหน่อยผมจัดทีมยังไง นี่ ป้อมที่ 7 เป็นป้อมของผมนะครับ ผมก็จัดทีมเป็น ดำกับนัตสึนะครับ แล้วก็หม้อบินเนาะ ออก 3 ตัวแรกนะครับ จากนั้นก็ตามนี้เลยนะครับ ป้อม 8 เป็นใครเอ่ย โอเค ป้อม 8 อุ้ย ตึงอยู่นะ เริ่มตึงแล้วนะ ป้อม 8 เริ่มตึงแล้ว ป้อมที่ 9 มา ป้อมที่ 9 เป็นใคร โอเค ป้อมที่ 9 น้องไอซ์นะครับใส่ทีม P100 มาด้วยใช่ไหมเนี่ย ตึงอยู่นะ โอ้โห จัดทีมสุดยอดเลย ป้อม 9 ต่อไปป้อม 10 นะครับ โอเค ป้อม 10 ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ที่เขาจัดทีมป้องกันเนาะ ตอนนี้มีทั้งหมด 16 คนนะครับ สมาชิก กดสนับสนุนไปก่อน โอเค ตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกิลด์อนิเมะ V4 ไว้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีกิลด์เนาะ สามารถกดเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมกดรับเองนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่มีกิลด์นะครับ กดเข้ามาได้ตลอดเลยเนาะ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย